โอ้โหนกไม่ต้องทำสองต่ออย่างนั้นหรอกนก มึงโยนใส่รถไปเลย คนข้างบนได้เบียร์ลบสิ เออ จะต้องทำงานสองต่อทำไมล่ะ เออ คนข้างบนมันก็เรียงเองแหละ
ชอบต่อไง ต่อใจดี
จะต้องทำงานสองต่อ
ไอ้เนาะ เอ๊ะ กูไม่ตีหัวมึงหรอกมั้ง
มันเอาหัวมาโดนไม้ก็ช่างมันเถอะ ถือว่ามันฉลาด เออ ยังไงก็ช่วยยึดไปเลย เออ อยู่บนรถโยนให้ไม้โดนหัวก็ถือว่าฉลาด เดี๋ยวให้ค่าแรงสองเด้ง ใครอยากเจ็บก็ให้หัวแตกไป เดี๋ยวจ่ายสองเด้ง
กูทำงานฟรีๆ กูไม่ยอมหัวแตกตังค์หรอก
ที่พูด ที่พูดประชด
อันนั้นแหละ กูก็ประชดเหมือนกัน กูชอบตังค์
เออ
แตกกูแม่งดังแตก